สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับแม่ชนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ชนก็จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ หลังจากที่เป็นโควิดแล้ว ทางหมอบอกว่าหลังจากที่เป็นโควิดอ่ะหายอ่ะประมาณสิบสี่วัน ก็สามารถไปฉีดวัคซีนได้นะคะโทรไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะหมอเพิ่นก็บอกมาแบบสี่จ้ะนะคะ ก็เป็นเอกสารสำหรับฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ ที่จะไปฉีดวันนี้นะคะ นี่ อันนี้คือเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองนี่ค่ะ เอกสารของแม่ส้นเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะมาคำนั่งหนาได้มาเนี่ย <laughs> ฮัม โอเคบ่ <laughs> โอ้เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา โอ้ยเอาแว่นตามาใส่บ่ฮัม ลาลุนเอตันไม่มีดีเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปซื้อลาลุนให้เอตัน เดี๋ยวไปซื้อแว่นตากันแดดให้เด้อฮัม หลายคนต้องถามแน่ๆเลยว่าน้องเอมิลี่ไปไหนทำไมมีแต่น้องเอตัน น้องเอมิลี่อยู่ตรงนี้ค่ะ น้องเอมิลี่มาโรงเรียนนะคะพี่น้องจ้านี่โรงเรียนน้องเอมิลี่นะคะ นี่แม่ชนก็กำลังจะไปกัน ลืมลืมเอาของพี่น้อง อันพี่นิดพี่พี่นิดลาลูเวียเพิ่นสั่งอันดีท็อกซี่กองกับอันน้ำปลาสามขวดนะมาเอาให้เพิ่นกันดีท็อกซี่กอง อ่า น้ำปลาร้าอีกสามขวด น้ำปลาร้าสามขวดนะคะ ของพี่นิดน้องชนก็แถมกาแฟสองซองนะคะ ขอบคุณค่ะที่อุดหนุน จะไปฉีดวัคซีนด้วย ไปฉีดวัคซีนด้วยส่งออเดอร์ด้วยขอบคุณค่ะที่อุดหนุนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำปลาแดกอยู่เมืองไทยกับสามขวดหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้าถ้าเป็นอยู่เบลเยียมหรือยุโรปส่งทั่วทั่วประเทศเลยนะคะ ส่งทั่วโลกเลย ที่เบลเยียมขายขวดละเจ็ดยูโรสามขวดยี่สิบยูโรเด้อจ้าเด้อส่วนก็เป็นดีท็อกนะคะ ที่เมืองไทยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบบาท ที่เป็นเบลเยียมกล่องละสิบห้ายูโรค่ะ ขอบคุณค่ะ หำจะไปสลดเขาเด้อหำ <laughs> อะไรอะไรอะไรมาสิมาสิ บึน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  เอาแฮกข้องแฮกข้องฟนอ่ะอ้วนน่ะเอ้ยใช่ย่อยใช่ย่อย โอ้ ที่รักใส่แมทเลย ว่าตอนนี้เปลี่ยนที่มาตรงนี้นะคะ ไปหาไหม ไหนล่ะ อ่ะตรงนู้น ย้ายที่มามาตรงนี้หรือตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมคะ
Box numéro trois, sur votre gauche.
อุ้ย กุ๊กกู กุ๊ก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  นี่ก็คือสถานที่เขาบอกว่าให้ไปอันเลขสามหมายเลขสามนะคะ ฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะเข็มที่สาม <laughs> มองได้บุ <laughs> จ๊ะเอ๋ แบง จ๊ะเอ๋ทันทัน ฮะ พูดไหม มาสิ ฮัม จ๊ะเอ๋ เย้ บิสุอืม <laughs> เออ ça va aller. Hmm? Tu vois? Oh, tu vois? โอ้ย เว้ยมองเกิดป้องหาไม่ส่ง เอ้โอ้ยเล่นทำแบบมาขี่หมาครับครับถอกมาส่งพี่นิดนี่น้ำปลาร้าด้วยขอบคุณค่ะที่อุดหนุนน้องพี่นิดขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสั่งใหม่
แน่อุดหนุนน้องพ้องนะคะขอบคุณค่ะอันนี้ของมาส่งสมัยดีป่ะเจ๊
จ้า จ้าสบาย
กี้กี้กี้ น้ำส้ม กำลังกลับบ้านนะคะ